อีกสักหนึ่งถึงสองรางวัลแล้วกันนะเอา
สวัสดี
น้องกรีนตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับใครรู้บ้าง ว่าหรือเปล่านะฮะอ้าว
เดาส่วนสูงกับน้ำหนักตอนนี้
อะไรดีเอา ส่วนสูงกับน้ำหนักตอนนี้ยากไปเอาเรื่องในบ้านดีกว่า
ยากไป
ไม่ใช่ในบ้านก่อน อะไรรู้จักแกรู้จักอะไรน้องกรีนบ้างล่ะ
มีอยู่1 week 2 week
2 วีค
น้ำตาไหลในหนึ่งวีค
เอาเท่าที่รู้จักอ่ะเอาเท่าที่รู้อ่ะนี่แกไม่ได้ติดต่อกันหลังจากนั้นเลยเหรอ4 ปีแล้วนะ
ก็ติดต่อคิดถึงน้องแต่ว่ากลัวน้องเขาจะยุ่ง <laughs> อะไรอย่างงี้
เหมือนขึ้นมาฆ่ากัน เอาละครดีกว่า ผลงานดีกว่าติดตามกันตลอดไหมครับ ตลอดใช่ไหมผลงานเอาละครดีกว่าได้ดูเพื่อนเล่นไหมฮะ
ดูค่ะ
โอ้ นี่คืออะไรโอ้ไม่ได้ดูเลยเหรอพี่ มีละครอยู่เรามีละครอยู่นะฮะ ไม่ใช่เอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเลยมันมีอยู่1 2 3 4 5 6 6 เรื่อง มีทั้ง comedy มีทั้ง อะไรเนี่ยขุนดกขุนเดชเนี่ยมีแล้วนะใครรู้บ้างเรื่องแรกคืออะไร
อ่า
เอางี้ดีกว่าใครรู้หมดเลย6 เรื่องเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้าง
ฮะ
รู้ไหมฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาพวงมาลัยมาก่อนขอบคุณมากครับ ไม่ใช่ ใครรู้บ้างครับ รู้ไหมฮะ
เศรษฐีข้างเคียง
รู้ยกมือเลยฮะ
Google ครับ Google Google
อ่ะพูดเลยฮะรู้ใช่ไหมฮะ
เศรษฐีข้างเคียง
เรื่องแรก
เศรษฐีข้างเคียง
เศรษฐีข้างเคียงเรื่องที่2
สลัดโสดคอมพานี
สลัดโสดคอมพานีเรื่องที่3
อภินิหารคุณยายทองคำ
อภินิหารรองเท้าทองคำไม่ใช่
คุณยายทองคำ
คุณยายทองคำเรื่องที่ 4หอบป่ามาห่มรัก
หอบรักมาห่มป่า
หอบรักไปห่มป่า
สละโสดไปไหนพี่
เรื่องที่ 5
แล้วก็ขุนเดช
สละโสด
ขุนเดชเรื่องที่6ที่กำลังตอนนี้อยู่
หยกเลือดมังกร
มังกรเลือดหยกแหมต่ำจังเลยเอานะฮะถูกต้อง เอาไปไหน เอาไปไหนครับให้ใครไปให้ดีอ่ะ
เดียถือ
เดีย
น้องเดียเหรอคะ
ใช่ครับน้องเดียครับ
เอาไปไหนดีคะ
เอาไปไหนดีฮะ
เดียถือค่ะ
ไปนี้
ไป
น้องเดีย
ที่เดียถือเลยใช่ไหมคะ
โอเคน้องเดียรบกวนนิดนึงครับ
โอเค เดี๋ยวเดินไปให้นะคะ
เดี๋ยวให้นะคะ ค่าสะดุดนะครับเดี๋ยวเดินไปให้จ้ะ โอ้ แหม เล่นมุกด้วย
เจอเล่นมุก
ชามา
แต่วันนี้น้องเดียเซ็กซี่มากเลยนะฮะแหม เอาอีกคำถามหนึ่งแล้วกันเอาปรบมือหน่อย
ไม่ได้
อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
นึกออกยัง
ค่ะขอบคุณนะคะ
แน่ครับ
อ้าวแหมสุภาพบุรุษมากแกโยนให้ผู้หญิงด้วย
คำถามแรกใช่ไหม ถามอะไรไม่ถาม
อีกคำถามหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะไปพบกับ special บนเวทีนี้
คำถามนี้ทุกคนต้องรู้แน่นอน
ทุกคนต้องรู้แล้วแกจะถามทำไมอ่ะโอ้
เออว่ะ
เฮ้ยเอามาดิถามก่อนถามเลยถามเลยถามเลยครับเบียร์ฮะ
ถามว่า
โอ้ยาก
กรีนเป็นพรีเซนเตอร์ น้ำ เอที่ชงอ่ะ
ง่ายไปเปล่า
เออง่ายไปไหมอ่ะ
จะถามว่าน้องใส่เสื้อกับกระโปรงสีอะไร ถ่ายคู่กับใคร
เป็นคำถามเถอะ
ในการถ่ายทำกินไปกี่ถ้วย ถ้วยเดียวถ้วยเดียวแต่หลายรอบใช่ไหม
อ่า
ไม่ให้ ถามอะไรอ่ะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวกรีน
ในเขาถามว่าโฆษณากี่วิครับ
โทรมาโฆษณากี่วิ เอา YouTube เร็ว YouTube
ล้อเล่น
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวก็ไม่รู้
ตัดเองใช่ไหม อ้าวนะฮะอ้าวเดี๋ยวมีสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อนะฮะมีอะไรอยากจะฝากถึง ตัวเองหน่อยไหมแล้วก็ฝากถึงกรีนก็ได้แต่เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกรอบนึงนะอ่ะ
เถียงกันแล้วนะ
เดี๋ยวเติมคอยรอบ
ค่ะก็น้องเดียนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจาก DF5 ตอนนี้เป็นเดียดารินแล้วนะคะชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ยังไงก็ จากเดียคนเก่าตอนนี้กลายเป็นเดียคนใหม่ว่าปะ <laughs> ค่ะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวและหัวใจดวงน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ น้องเดียดารินค่ะขอบคุณค่ะ
คนต่อไป คนต่อไป เฮ้ยแกก็สุภาพบุรุษหน่อยดิวะ
โอเค
เบียร์เร็ว
ครับก็ เดี๋ยวจะมี
โฆษณาต่างประเทศ
ธุรกิจ
ธุรกิจส่วนตัว
ใช่ครับก็เกี่ยวกับพวก เวชภัณฑ์เครื่องสำอางอะไรพวกนี้ครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
น้องเบียร์นะครับ สุดท้ายแล้วน้องแนนครับ
ค่ะก็แนนค่ะไม่มีผลงานอะไรจะฝากนะ ก็เรียนอยู่แต่ก็จะบอกว่าถ้าเจอกันก็ทักทายได้นะคะ
อ่า
โอเค
เอาปรบมือหน่อย เดี๋ยวเราลงไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวเราไปชมกับ special วันนี้ดีกว่าที่ต้องบอกว่ารอคอยอยู่ใช่ไหมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ